ครับนี่ก็กำลังนะครับกำลังจะเดินทางนะครับไปแล้วนะครับสำหรับรถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับเป็นรถของนะครับพี่ประหยัดนะครับ FC จากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอบคุณพี่ประหยัดและครอบครัวมากๆนะครับที่ไว้วางใจแบรนด์เพชรยนต์แล้วก็ให้ผมมาเพชรยนต์ได้ดูแลนะครับเคสนี้นะครับไม่เห็นรถตัวจริงนะครับจัดไฟแนนซ์จังหวัดสุรินทร์นะครับผลอนุมัติมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งสไลด์นะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับเห็นรถตัวจริงนะครับอีกทีหน้าบ้านเลยนะผมการันตีแน่นอนว่าได้รถสวยๆตรงปกแน่นอนนะครับตามที่ผมโฆษณาไว้เลยนะครับขอบพระคุณพี่ประหยัดนะครับและคุณภรรยามากๆนะครับขอให้ใช้คันนี้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ นำไปต่อยอดนะครับหรือว่านำไปทำธุรกิจต่างๆนะครับ ได้ต่อยอดมาเยอะๆเลยนะครับก็ขอให้ใช้รถคันนี้เดินทางปลอดภัย ตลอดทุกเส้นทางนะครับขอให้ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณพี่ประหยัดและ นะครับคุณภรรยามากๆนะครับเคสนี้เป็นนะฮะลูกค้าเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับมีสมุดเล่มเขียวนะครับ เคสนี้ลูกค้าประสงค์ที่จะดาวน์หนึ่งแสนนะครับเพื่อที่จะ ลดภาระในส่วนของค่างวดลงนะครับก็ยินดีนะครับกับพี่ประหยัดด้วยนะครับก็ขอบพระคุณพี่ประหยัดนะครับแล้วก็ คุณภรรยานะครับที่ไว้วางใจแบรนด์เพชรยนต์แล้วก็ให้ผมหมัดเพชรยนต์ได้ดูแลนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆจะมีปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับตอนนี้รถตู้นะครับเข้ามาใหม่เยอะนะครับแล้วก็มีติดจองไปบางส่วนแล้วใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับนี่เลยอีกหนึ่งคันที่จะปล่อยช่วง บ่ายๆนะครับเป็นรถของพี่ธนพล FC จากจังหวัดพิษณุโลกนะฮะเมื่อสักครู่คุยกับพี่เขาแล้ว นะครับเมื่อสักครู่คุยกับพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาบอกว่า อ่าจะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับก็น่าจะเวลาประมาณบ่ายๆนะครับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่จองไว้นะครับซื้อสดนะครับคุยราคากันจบนะครับคุยในส่วนของแวตกันจบนะครับแล้วก็ ตกลงกันนะครับพี่เขาโอนจองมาให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาชำระส่วนที่เหลือแล้วก็รับสมาชิกใหม่นะครับขับกลับจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีเดินทางเที่ยวจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับก็นะครับขอให้พี่ธนพรนะครับอวยพรล่วงหน้าเลยนะครับเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยนะครับมีอะไรก็โทรหาผมได้ทุกเคสนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆคนที่ไว้วางใจผมหมัดเพชรยนต์นะครับหลังการขายสำหรับผม สำคัญเสมอนะครับสำคัญกว่าตอนเราซื้อขายกันแน่นอนนะครับก็ดูแลเหมือนเดิมนะครับดูแลเหมือนเดิมนะครับสำหรับ หมัดเพชรยนต์นะครับก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับผม ครับขณะนี้ก็กำลังทำการนะครับขึ้นถาดสไลด์นะครับขึ้นถาดสไลด์ นะครับเคสนี้นะครับลูกค้าก็อยากรับรถวันที่ ยี่สิบหก นะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดโมงเช้านะครับ นี่เลยนะครับกำลังขึ้นถาดสไลด์ ครับตอนนี้นะครับรถก็กำลังนะครับอ่าขึ้นนะครับไปที่นะครับถาดสไลด์นะครับกำลังสไลด์ขึ้นถาดนะครับสำหรับรถตู้ของพี่ประหยัดนะครับคันนี้เป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบห้า ภายใน สี่ แถวเบาะผ้า standard ป้ายแดง นะครับรถนะครับไมล์ สองแสน นะครับ สี่หมื่น โลนะครับคันนี้ถึงนะครับไมล์จะ สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยรถนะครับยังคง สวยงามอยู่นะครับรถยังคงสวยงามอยู่แล้วก็ในส่วนของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยนะครับยังโอเคอยู่เลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนป้ายนะครับเข้ามาเปลี่ยนป้ายนะครับเป็นเกียร์ออโต้ปีสิบหกนะครับคันนี้นะครับนี่เลย นะครับนี่คันนี้ก็รับรถจากเราไปเมื่ออ่าประมาณเดือนที่แล้วนะครับเข้ามาเปลี่ยนป้ายเรียบร้อยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับอ่าลูกค้าทุกคนเลยนะครับทุกท่านเลย นะครับนี่เลย นะครับ กำลังขึ้นถาดสไลด์นะครับนี่เลย